สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok Origin ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับสกิล ของ Stalker นะครับ นั่นก็คือสกิล Copy นั่นเองหรือ Plagiarism นะครับ ซึ่งเป็นระดับสกิลของอาชีพ Stalker นะครับ สกิลนี้ก็จะมี3เลเวลนะครับสูงสุดสามารถความสามารถของมันคือ เลเวล1สามารถ Copy สกิลจาก monster ทั่วไปได้นะครับ เลเวล2สามารถ Copy สกิลจาก mini boss ได้ เลเวล3สามารถ Copy สกิลจาก MVP ได้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมา ดูรายละเอียดการเกี่ยวกับสกิลนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปติดตามพร้อมกันเลยนะครับสำหรับ การทดสอบ สกิล Plagiarism ของอาชีพ Stalker เรามาเริ่มทดสอบสกิล Plagiarism กันเลยนะครับที่ Level 1 Level 1 นั้นจะสามารถ Copy สกิลจาก monster ทั่วไปได้นะครับ เรามาลอง Copy กันดูนะ Copy หมีขาว เดี๋ยวหาที่ว่างก่อนนะ <laughs> Copy สกิล เมื่อ Copy สกิลมาแล้วนะครับสกิลที่ Copy มาก็จะขึ้นอยู่ใน ด้านบนนะของส่วนตั้งค่าสกิลนะครับ เนี่ยอันนี้ก็คือสกิลที่ก๊อปมา เป็นสกิลอะไรอ่ะน่าจะเป็นของ Blacksmith มั้งนะครับ สกิลที่ Copy ได้จะสูงสุดแค่เลเวล3นะครับเนื่องจากสกิล Plagiarism Max Level มันอยู่ที่เลเวล3เท่านั้น เราก็ใช้สกิลที่ Copy มานะ เดี๋ยวลองไป Copy Monster ทั่วไปอีกสักหนึ่งตัวนะ Copy ละ ก็เดี๋ยวมาดู skill ซิได้ skill อะไรมา อ๋อ อันนี้ก็ จะได้ไอตัว Storm Gust อุ้ยเลเวล5อ๋อ แสดงว่าความเข้าใจเมื่อกี้ผิดพลาดนะครับ คือ skill ที่ Copy มาจาก monster นั้น มันไม่ได้อ้างอิงตามระดับเลเวลของ Plagiarism นะครับ มันอ้างอิงตามระดับเลเวล skill ของ monster โดยตรงนะ ถ้าหาก skill ที่ก๊อปมาน่ะ monster มันสูงสุดที่เลเวล5เมื่อเราก๊อปปี้มาเราก็จะสามารถใช้ skill ได้สูงสุดที่เลเวล5เช่นกันนะครับ กดยา SP แป๊บนึง เนี่ย ยืนเฉยๆเนี่ย monster ก็มาหาเนี่ย เนี่ยกามเบบี้เนี่ยตัวดีเลยแหละตัวแสบเลยแหละ อ่ะ Storm Gust นะครับอันนี้ เรามาต่อกันที่เลเวล2ของ skill Plagiarism นะครับ ความสามารถของเลเวล2คือสามารถ Copy skill จาก mini boss ได้ อ่ะเดี๋ยวเรามาทดสอบกันดูกับเมดูซ่านะครับ Copy เรียบร้อย เดี๋ยวถอยก่อน อ่ะเราถอยมาละ โอ้ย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  อ่ะมาดู skill ที่ก๊อปจากเมดูซ่าแป๊บหนึ่ง อ๋อ จะเป็น skill อะไรอ่ะ Heaven Dive หรือ Earth Spike ว่ะ ไม่แน่ใจนะครับก๊อปปี้มาละก็จะได้ที่เลเวล5นะ skill เลเวล5จาก mini boss เนี่ยมันน่าจะยัง bug อยู่เนี่ย หรือเปล่า เนี่ย น่าจะยัง bug อยู่นะครับสำหรับ skill นี้ไม่สามารถ เลือกโจมตี monster ได้ เนี่ยดูสิ อ่ะก็ทดสอบแล้วนะครับสำหรับการ Copy สกิล จาก mini boss นะของ Plagiarism นะครับ ก็ สามารถ Copy ได้นะ อ่ะคราวนี้เรามา Copy สกิลของ mini boss อิบลิกกันบ้างนะครับ เล่นของโหดละ ก่อนอื่น Copy เสร็จเราจะต้องตายก่อน ก็ ฟื้นคืนชีพนะครับ มีผู้เล่นจีนเขาหวังดี เดี๋ยวเราวิ่งหนีแป๊บหนึ่งนะ เมื่อกี้ก็ Copy สกิลจาก อิบลิสแล้วนะครับเรามาดูสกิลกันว่า Copy สกิลอะไรได้ สกิลจากอิบลิส เป็น Meteor Level 10นะครับ เป็น Meteor Level 10หากใครอยากเล่นสาย Meteor ก็มา Copy สกิลที่อิบลิสได้เลยนะ สำหรับสกิล Copy Plagiarism Level 3 ก็สามารถ Copy สกิลจาก MVP ได้นะครับ ก็ทดสอบการเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสกิล Plagiarism คุณสมบัติของมันก็คือ Level 1 Copy สกิล จาก monster ทั่วไปนะครับ Level 2 Copy สกิลจาก Mini Boss และ Level 3 Copy สกิลจาก MVP นะครับ ก็หวังว่าจะถูกใจกันนะสำหรับ ผู้เล่นที่รอคอยอาชีพโลกิลหรือ Stronger นะครับ สำหรับวันนี้ก็มาทดสอบสกิล Plagiarism ให้ดูกันนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับ การทดสอบ หรือการพูดคุยเกี่ยวกับอาชีพโลกิลนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ